เราพร้อมกันยังครับ ถ้าพร้อมก็เชิญเลยครับ
เอานับจากเก้าสิบเก้ามาเดี๋ยว
อ่ะพร้อมนะ
อ่า
อ่ะมาสายก็พูดถึงเกมวันนี้หน่อยบางสี่ไฟต์ติดแล้ว
ครับสวัสดีครับพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านครับแล้วก็สวัสดีครับพี่น้องแฟนหมัดมวยครับผม ก็ดีใจครับที่ว่าไฟต์นี้ก็แบบเอ่อเอาชัยชนะได้อีกครับผม
เกมในวันนี้เป็นไงครับสับบังสันเจ็บเนื้อเจ็บตัวอะไรบ้างหรือเปล่าครับ
เอ่อยกแรกต้องยอมรับว่าโดนหนักมากครับผมจุกถึงสองครั้งครับแล้วก็เมาอีกเมาหนึ่งครั้งครับผมจังหวะโดน ฮุกท้องครับ
โอ้ต้องตัดลำตัว
ครับแบบ
เราจุกจุกสองครั้งเลยเหรอ
สองครั้งเลยครับผมก็แบบเหมือนท้องไส้ปั่นป่วนหมดครับผมแต่ว่าผมก็แบบกัดฟันครับพยายามกัดฟันแล้วก็แบบเกร็งเกร็งเกร็งหน้าท้องครับผมแล้วก็แบบมันก็ฟื้นกลับมาเร็วครับผม
เหตุการณ์ที่บังสันเล่าเมื่อกี้คือเกิดขึ้นในยกที่หนึ่ง
ยกที่หนึ่งครับ
ยกที่หนึ่งหมดยกเป็นไงครับหมดยกเราเรา
หมดยกก็แบบเอ่อยังแบบมาเมาด้วยครับผมแล้วก็ยังแบบสลืมสลือครับแต่ว่า
อืม
ผมก็พยายามแบบกัดฟันสู้ครับผม
อืมแล้ว ระหว่างพักยกเป็นไงครับมีการแก้เกม
ก็เอ่
ยังไงบ้าง
อเอ่อเทรนเนอร์ครับผม บอกว่าพยายาม เดินเข้าแล้วก็ให้พยายามใช้ศอกเยอะๆครับผม ก็เขาเขาก็เกมแก้เกมไม่ไหนก็เรามาใช้ศอกก็แบบฟันก็แตกอย่างเนี้ยครับ
บังสันเริ่มจะมามั่นใจช่วงช่วงยกไหนครับ
เอ่อ ยกเอ่อไปไปไอเนี่ยยกสองอะครับไปไปครับผมเอ่อเขาก็แบบเริ่มหมดแรงครับเขาก็แบบเริ่มอ่อนล้าผมแต่ว่าต้องยอมรับเขาก็แบบมาสู้ได้ดีมากครับก็อาวุธของเขาก็ <laughs> หนักจริงๆครับยอมรับว่าหนักจริงก็เอ่อ ต้องให้เครดิตน้องเขาด้วยที่แบบมาสู้มาแบบ <laughs> แลกกับอย่างนี้ครับผม
น่าจะระหว่างเกมยกที่ผมไม่แน่ใจนะระหว่างยกที่สองยกที่สามอะที่เขากวักมือเรียกเราอะ
ครับผม
เป็นไงครับบังรู้สึกไงตอนนั้น
อ่า ผมก็ชอบอยู่แล้วครับเขาปรับมืออย่างนี้ผมก็แบบเอ่อวิ่งเข้าหาเลยผมผมชอบครับไม่เอ่อแบบมันว่ากวักมือผมเข้าหานี่ผมชอบเลยครับผมอยากชกให้สนุกครับ
ครับเมื่อกี้เจอกับคู่ปรับเก่าเรานิโคคาริโลเป็นไงครับ
อ่าใช่ครับผม โอ้ อัน เขาชกเหมือนนักมวยไทยครับผม
อืม
เหลี่ยมโหสุดยอดครับก็ต้องเอ่อยอมยอมรับว่าเอ่อน้องเขาสุดยอดจริงๆครับ
ครับถ้าเป็นไปได้มีโอกาสอยากจะ rematch กับ คาริโลในในรายการ
อืม
ONE ไหมครับ
อ่าจริงๆแล้วผมยังไม่อยากเจอเขาครับผมเพราะยอมรับว่าตอนนี้สู้เขาไม่ได้จริงๆครับก็
อืม
ยอมรับเลยครับเขาแบบอีกอย่างหนึ่งเขาเออเขาใหญ่กว่าเราเยอะครับเราสู้เขาเขายากจริงๆครับ
เสร็จจากไฟต์นี้เราได้โบนัส เจ็ด
เจ็ดแสนครับผมครับผม
เจ็ดแสนบาทเป็นไงครับโบนัส
โอ้ ผมดีใจมากครับที่ได้โบนัสเป็นครั้งที่เอ่อครั้งที่สี่ติดต่อกันครับผมต้องขอบคุณเอ่อบอสชาตรีศิษย์ยอดธงมากๆครับที่มอบเงินโบนัสเอ่อให้ผมเจ็ดแสนบาทครับแล้วเงินที่ได้มาเนี่ยผมก็จะเอาเข้าบัญชีแล้วก็ เอ่อเอ่อให้ครอบครัวให้พ่อแม่ครับผมก็ต้องขอบคุณมากๆครับเอ่อบอสชาตรีศิษย์ยอดธงครับ
อันนี้ถามจริงๆครับบังกะว่าจะ โบนัสทุกไฟเลยครับที่ชก
ก็ถ้าได้ทุกไฟก็ดีครับก็เป็นสิ่งที่ดีครับผมพ่อผมก็ไม่ว่าแพ้ชนะผมก็เต็มที่ทุกไฟอยู่แล้วครับอยากให้แบบโปรโมเตอร์แบบสบายใจได้ครับ
คิดว่าโครงการหรือว่าเป้าหมายข้างหน้าของของบังสันคืออะไรครับ
ก็เป้าหมายผมก็แบบทำหน้าที่เอ่อบนเวทีบนสังเวียนนี้ไปเรื่อยๆครับให้ดีที่สุดครับผมก็ยังไม่วางเป้าหมายว่าจะแบบเลิกชกตอนไหนแขวนนวมตอนไหนครับก็เอ่อถ้าร่างกายยังไหวก็แบบชกไปเรื่อยๆครับถ้าแบบร่างกายผมไม่ไหวผมก็รู้ตัวเองผมก็จะแบบเลิกชกแขวนนวมครับแต่ว่านี่ร่างกายเรายังไหวแล้วก็ผมก็ทุกวันนี้ที่ผมสู้ผมก็สู้เพื่อครอบครัวครับ
ใน เอางี้ถ้าเกิดบังสันเป็นคุณชาตรีเป็นคนประกบคู่
ครับผม
บังสันคิดว่าตัวตัวบังสันเองไฟหน้า อยากเจอใคร
ผมไม่ไม่ทราบเลยว่าเจอใครผมก็แล้วแต่โปรโมเตอร์ครับผมผมชกได้หมดครับ
อืม อ่ะช่วยฝากทิ้งท้ายหน่อยครับ
ครับสวัสดีครับผมเสกสรร อ.ขวัญเมืองก็ต้องขอบคุณพี่น้องแฟนมวยทุกท่านขอบคุณลูกพี่สอสมัยลูกพี่สุนทรดูทองแล้ว ลูกพี่ พลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองครับแล้วก็ทีมงาน ทุกคนกองเชียร์ทุกคนครับ พี่น้องแฟนมวยทุกๆคนครับที่ตามให้กำลังใจผมแล้วก็ ผมสัญญาผมจะทำหน้าที่เป็นสังเวียนของผมให้ดีที่สุดไม่ว่าผลจะแพ้ชนะผมก็เต็มที่แน่นอน ขอบคุณครับแล้วก็ขอบคุณบอสชาตรี ศิษย์ยอดธงครับที่มอบเงินโบนัสให้ผม ไฟนี้ครับ เจ็ดแสนบาทเลยครับผมก็ต้องขอบคุณมากๆครับ
ผมครับบ้าง
ครับ